ไหว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ เป็นไงคะ น้องกี้รถใหม่เป็นไง
สุดยอดถูกใจมากเลยครับ
ถูกใจ ถูกใจแค่ไหนก่อน
โหมันอธิบายไม่ได้เลย
อ่ะอธิบายไม่ได้ใช่ไหมรถคัน
พนักงานก็ดูแลดีมากพี่ยุ้ยดูแลดีมากเลยครับ
น่ารักขอบคุณนะคะ
ครับ
รถคันแรกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอารางวัลที่หนึ่งไปแล้วมาออกกับพี่อีกนะ
โอ้ย
เออได้เลย
ขอให้ได้ขอให้โดน
อ่ะ ไปดูรถข้างหน้าหน่อย วางบงวางโบเรียบร้อยค่ะ Civic หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะ สีเทา เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่ อ่า เจ้าของอยู่นี้ค่ะ เจ้าของ อ่า ไปติดตามตัวเองในเพจนะคะแม่ ไปกดไลค์เพจหนูด้วย ดูคันอื่นพังๆด้วยค่ะ อ่า ฤกษ์งามยามดี เก้าโมงห้าสิบเก้านาทีวันนี้จะล้อหมุนแล้วนะคะ ไปที่จังหวัดอะไรนะกี้ ลพบุรีหรือชลบุรีนะ
ลพบุรี
ลพบุรี ไปเสร็จก็ไปเจิมเลย รถใหม่เฮงๆปังๆนะคะ พอถูกรางวัลที่หนึ่งก็มาซื้อกับพี่อีก แฟนสวยมากค่ะ